สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่ายและทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูช่องนี้ค่ะ ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วที่ยุโรปนะคะ ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำสลัดทานกันค่ะ สลัดวันนี้นะคะ วัตถุดิบหลักทำจากมะเขือเทศค่ะ ซึ่งหลายบ้านก็ปลูกกันนะคะ นอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วนะคะ สลัดจานนี้จะเหมาะกับการทานคู่กับอาหารปิ้งย่างที่เรานิยมทำกันในหน้าร้อนค่ะ เพิ่มรสชาติด้วยอะโวคาโดอีกนิดนึง สลัดจานนี้เราเรียกว่าสลัดมะเขือเทศและอะโวคาโดค่ะ วัตถุดิบน้อยมากจริงๆแต่อร่อยค่ะ รับรองว่าถ้าใครได้ทำทานจะต้องติดใจและทำซ้ำแน่นอนค่ะ ผักที่จะใช้เป็นส่วนผสมของสลัดในวันนี้ก็มีแค่นี้เองค่ะ มีใบเบซิลนะคะ มีอะโวคาโด มีหอมแดงที่เป็นหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ แนะนำว่าใช้มะเขือเทศแบบที่เราชอบนะคะ ก็คือรสชาติของมะเขือเทศแบบที่อร่อยเลยค่ะ หั่นมะเขือเทศเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ไม่ต้องถึงขนาดสับค่ะ เป็นชิ้นไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ให้พอที่น้ำสลัดเข้าคลุกแล้วเข้ากันได้ค่ะ มะเขือเทศใช้ได้ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะคะ หอมแดงใหญ่นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้หอมที่เป็นสีขาวก็ได้ค่ะ แต่หอมที่เป็นสีขาวเหมาะสำหรับทำซุปมากกว่าค่ะ หอมแดงแบบนี้เหมาะที่จะทานเป็นสลัดนะคะ ใบเบซิลก็เก็บมาจากสวนนะคะ วันนี้หั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ผักทั้งหมดนะคะ ยกเว้นอะโวคาโด เราจะหั่นไว้หลังสุดนะคะ ใส่ผักทั้งหมดลงในชามผสมค่ะ แนะนำว่าควรเป็นชามที่ขนาดใหญ่นิดนึงนะคะ เราจะได้คลุกได้ง่ายค่ะ น้ำสลัดวันนี้ทำง่ายๆ เราจะไม่ผสมข้างนอกนะคะ แต่เราผสมลงในชามเลยค่ะ มีน้ำมันมะกอกค่ะ น้ำส้มบาลซามิกแบบสีเข้มนะคะ น้ำผึ้งค่ะ ใครชอบหวานมากก็ใส่เยอะ ใครชอบหวานน้อยก็ใส่นิดเดียวค่ะ แค่พอตัดรส แล้วก็มีเกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ใส่เล็กน้อยก่อนนะคะ ประเดี๋ยวเราคลุกแล้วเราชิม แล้วเราอาจจะเพิ่มทีหลังได้ค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ อาจจะแปลกใจนะคะว่าทำไมน้ำสลัดมีนิดเดียว ถ้าเป็นฝรั่งทำรสชาติดั้งเดิมเขาจะไม่ใส่น้ำผึ้งด้วยซ้ำไปค่ะ แต่อันนี้ป้าอิ๋วทำให้แบบว่าถูกปากคนไทยเรานะคะ เมื่อชิมรสแล้วก็ปรุงเพิ่มอาจจะเกลือหรือว่าพริกไทยเพิ่มได้รสที่ถูกใจแล้วนะคะ สิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องทำก็คือการฝานอะโวคาโดค่ะ ใครจะฝานเป็นชิ้นแล้วก็คลุกพร้อมไปกับสลัดมะเขือเทศเลยก็ได้ค่ะ หน้าตาของสลัดก็อาจจะดูเละนิดนึงนะคะ ป้าอิ๋วก็เลยใช้การฝานแล้วก็โปะด้านบนค่ะ หั่นอะโวคาโดตามแบบที่เราชอบนะคะ อาจจะหั่นตามยาว หรือว่าปอกเปลือกก่อน หรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าได้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วมาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ อาจจะรองด้วยผักสีเขียวนิดหน่อยนะคะ วันนี้ป้าอิ๋วรองด้วยผักสลัดที่เรียกว่าคอปสลัด หรือว่าบ้านเราอาจจะเรียกว่า butterhead ก็ได้นะคะ แล้วก็ตักสลัดมะเขือเทศลงไปค่ะ สลัดมะเขือเทศเนี่ยเวลาเราคลุกเสร็จแล้วเขาจะมีน้ำสลัดอยู่ข้างล่างเหลืออยู่เยอะนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเรามีผักสลัดรองอยู่ข้างล่าง แล้วก็วางอะโวคาโดด้านบนค่ะ ใครจะหั่นแบบไหนที่สวยงามกว่านี้ก็จัดไปเลยนะคะ อาจจะตกแต่งอีกนิดนึงด้วยใบเบซิลค่ะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าเวลาทำมะเขือเทศเนี่ยเขามักจะมาคู่กับใบเบซิลนะคะ โรยด้วยเกลือป่นแล้วก็พริกไทยป่นอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วยกไปเสิร์ฟเลยนะคะ ใครจะทานเฉยๆเป็นมังสวิรัติหรือว่าทานกับเนื้อย่างก็ได้หมดเลยค่ะ ลองทำทานกันนะคะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆบ้านป้าอิ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ